โอเค สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า มื้อนี้พามา คณะเราคณะเราสาวคณะออกมายางเบิงค่ำคืน ตอนกลางคืนเนาะ แถวแถวอันนี้เป็นแถว สุขุมวิทเพราะว่าเราพักใกล้โรงพยาบาลที่เราไปเนาะ นั่นแหละจ้าออกมาหาของกิน เบิ้งคุณน่ะถุงปุ๋ยกับมีเด้อ ที่จริงว่าสิมาซื้อของอยู่นี่อยู่ตรงซุปเปอร์มาร์เก็ตอีก ก็เลยยางมาเลาะเบิ่งนะจ๊ะเพื่อมีหยังเป็นตะกินเพื่อพอตำบักหุ่งอีกไป มีวา ทุ่งว่า อันนี้เป็นร้านอาหารนะจ๊ะ อันนี้เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารไทย แต่ว่าบ่ค่อยมีพนักงานเป็นตาได้กินบ่เฮามื้อนี้ ว้าวว้าว โอ้ อันนี้อะไร
ไข่
อุ้ย
นี่ไข่จ้ะ
ไข่ไข่
เจียว
ไข่เจียวห้าสิบ อ่า มีอะไรน่าสนใจไหม อันนี้คืออะไรเนาะ กุ้งชุบแป้งทอดร้อยหกสิบ อ่า มีกุ้งชุบแป้งทอด อ่า ผัด อ่าพะแนงเหรอ ผัดพะแนงไก่ร้อยยี่สิบห้า เออ นี่คะน้าหมูกรอบก็ได้อยู่ เออมีราดหน้าด้วยนะน้องอร่อยนะราดหน้า
กินอะไรดีครับ
ไม่รู้
ไม่รู้อีกอะ ติมรสอะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
ไอติมครับ อันนี้เป็นไอติม สีเหลือง วานิลา วานิลา
ราคาเป็นยังไง
ราคาเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่นะ สิบห้าบาท เท่าไหร่นะ สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาท เออ กับพ่อกินอยู่เห็นบาทกัน ถือก็มะเขือเทศฉันถูกไหม บ่แพงสมะเขือเทศฉันแพ็คหนึ่ง <laughs> เมื่อวานนี้ ไม่เคยกินอยู่อย่างนั้นน่ะ โอ้ ก็ยังไปเฮ็ดโลดไม่เชื่อก็แซ่บ ย่ำ อันมันง่ายๆค่ะ ไข่แน่กลัวอยู่
ว่า
เป็นยังไงครับรสชาติ โอ้หมดแล้ว
ยัง แน่
พอพอแหลกได้ครับ
ก็เราก็ได้สั่งข้าวแล้วมันก็เสร็จแล้วด้วย เอาดีๆนะมันก็ใช้เงินเยอะอยู่โรงแรมก็โหคืนละสองหมื่น ทุกคนคิดว่าไงครับ แล้วก็โรงพยาบาล ต้องมีเงินห้าล้านในบัญชีถึงจะเข้าได้ อันนี้ผมก็จะได้กลับโรงแรม แต่ว่าก็แวะซื้ออะไรสักอย่างว่างอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ อยู่ที่ ซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ไปเดินกันต่อ ก็มีร้านอะไรให้ชม แต่เอาดีๆก็ อยู่บ้านนอกดีกว่า ค่าใช้จ่ายมันเยอะอยู่แบบเนี้ย ครับ ก็เป็นโซน ขนมครับไปดูของกันเถอะ มีช็อกโกแลตแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาแพงอยู่นะครับ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ นี่ก็เป็นไม่รู้อะไรน้ำเหรอมั้ง อันนี้น้ำส้มเปล่า น้ำส้ม อันนี้ก็น้ำส้ม น้ำมะม่วง นี่เป็นเยลลี่นะครับ เยลลี่ แต่เราไม่กินนะครับ เราไม่กิน เราได้ซื้อสาหร่ายคลุกข้าวไป นี่ก็เป็นน้ำอะไรต่างๆ อุ้ย น้ำอะไรเนี่ย โอ้ นี่ก็ เป็นพวก เอออะไรเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรไม่รู้อะ เราได้เราได้ซื้อไปแล้วนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับที่เราซื้อไป
มีไหมถั่วฝักอ้าห่อละสิบบาท วันนี้เรามา ช้อปปิ้ง อาหาร ทำเหรอ อันนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ที่พักของเรานะคะ เห็นบ่คะพี่น้องคะบอกเลยว่า แพ็คหนึ่งประมาณนี้จ้า หอมหัวใหญ่สองหัวสี่สิบบาทตกหัวละเศร้า สรุปแล้วก็ได้บ้านนี้คือเก่าอันนี้จักบาทเศร้าห้าก็พอได้อยู่โอเค
ต้มยำก้อนนะ เอาธรรมดาเหรอ
ธรรมดาเอาธรรมดาดีกว่า คณะเราขณะนี้ก็ยังไม่ได้อาหาร สองทุ่ม
เราไม่เอาละ กินวานิลาของป้ามาแล้ว
อืม น่าสนใจ เออ
ไม่ต้องกินแล้ว เปลืองเงินไปเยอะเลย ถ้าเราไม่มีเงินเรามาอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกครับเราต้องมีเงินครับ ถามว่าเงินมันมาได้ไงครับมันเข้ามาเองครับถ้าเราทำอันนู้นอันนี้ไว้ ถ้าถ้าเขามาสัมภาษณ์ผมคุณคุณมีเงินได้ไงครับอ๋อมันเข้ามาเอง แล้วคุณไม่ทำอะไรเหรอผมนอนเฉยๆก็เงินก็เข้าเลยครับ นี่นะครับผมจะซื้อเหล้าหมดนี่ไปกินให้ตับแข็งตายนะครับ
ถ้าทำแตกนี่น่าจะเป็นล้านเนาะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้นั่นอะ เออ เราจะกิน เราไม่ซื้อหรอกเราเงินไม่ถึง
บอกไปดีว่าทำได้แค่มอง
ทำได้แค่มองแต่ว่าเราไม่กินนะครับ ก็จะมี
ที่จะได้กินอะไรอย่างหลายอย่างโย โย
อืม
คือโอ้ย
ฟิวครับใส่ก่อนครับอ๋อกดให้แล้ว โอ้ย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  เชิญค่ะ
ค่ะ เป็นจังไดมื้อนี้
ถ้าเราไม่มีเบียร์เราก็ฝากเขา
ตอนแรกว่าสิไปซื้ออาหารข้างนอกเนาะ วันนี้จังใดจังใดมาสองกระสอบแบบนี้อีกแล้ว
แกนแกนมาเปิดดิ
เดี๋ยวไป ขอเวลาไปทำอาหารก่อนเด้อค่ะ ไปอาบน้ำทำอาหาร เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
วันนี้แดง
สวัสดีจ้า มื่อนี้ก็มาลวกเนื้อจ้า โอ้โอ ลวก แบบคลุกคลิกคลุกคลิก พี่น้องได้หยังกินน้อจ้า แบบด่วนด่วน
ตั้งกล้องน้ำหน่อยครับ
ปิดไว้นิดนึง พี่ชิว พี่แคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปดูวิวข้างนอกไหม
วิวข้างนอกเป็นในเมืองบรรยากาศ
หนูว่าตัวละสี่พันก็ไม่มี ไม่อยาก เอา
เอา
อะไร โอ้โอ้สวย ระวังน้ำมันเหียเด้อ
อีสันมาสวนผมจะเป็นดินเนอร์ เห็นสูตรแม่งัวไหมคะ แม่งัวพัน
เดินมาตรงนี้มันเปื้อน
ดินเนอร์ ดินเนอร์ก้อย
อาอาการเป็นไงบ้างครับ
ตัว กอก กอกเวลากอกล่ะ อันนี้อันนี้ได้ดิว่าย เขาบ่ให้บ่เห็นมีแก้วว่ายเห็นมีแต่แก้วกอก สงสัยเขาเบิ่งหน้าเนาะเออเงือดไหล เอา อืม หลายกอกล่ะ อืม ใส่ชุดมาดินเนอร์งามๆเบิ่งทานางข่อยได้บัดนี้ จัดไปค่ะ ขอบคุณอาหารสำหรับวันนี้ ขอบคุณเซฟเด้อ อันนี้ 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 ผัดผักวิ่ง ผัดผักบุ้ง โอเค อร่อยมากเลยจ้า
ไม่พูดภาษาจีนเหรอ ก่อน
หวานจัดเอเล่จ้า
นะครับต้องขอลาไปก่อน เนี่ยพูดภาษาจีนพูดภาษาจีน พูดภาษาจีน ดับไปแล้วนะครับดูจากสภาพไม่น่ารอด ต้องขอลาไปก่อนคลิปนี้ เพราะเขาหลับไปแล้วเขาเมา เขากินน้ำปะนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า มื้อนี้พามา คณะเราคณะเราสาวคณะออกมายางเบิงค่ำคืน ตอนกลางคืนเนาะ แถวแถวอันนี้เป็นแถว สุขุมวิท เพราะว่าเราพักใกล้โรงพยาบาลที่เราไปเนาะ นั่นแหละจ้า ออกมาหาของกิน เบิ้งคุณน่ะถุงปุ๋ยกับมีเด้อ ที่จริงว่าสิมาซื้อของอยู่นี่ อยู่ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตอีก ก็เลยย่างมาเลาะเบิ่งนะจ๊ะเพื่อมีหยังไปตะกินเพื่อห่อตำบักหุ่งอีกไป ทุ่มกว่า อันนี้เป็นร้านอาหารนะจ๊ะ อันนี้เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารไทย แต่ว่าบ่ค่อยมีพนักงานเป็นตาได้กินบ่เฮามื้อนี้ อ๋อ ว้าวว้าวดู โอ้ มีอันนี้อะไร
ไข่
อุ้ย
อันนี้ไข่จ้ะ
ไข่ไข่ไข่เจียวห้าสิบ
เจียว
อ่า มีอะไรน่าสนใจไหม อันนี้คืออะไรเนาะ กุ้งชุบแป้งทอดร้อยหกสิบ อ่า มีกุ้งชุบแป้งทอด อ่า ผัด พะแนงเหรอ ผัดพะแนงไก่ร้อยยี่สิบห้า เออ นี่คะน้าหมูกรอบก็ได้อยู่ เออ มีราดหน้าด้วยนะน้อง อร่อยนะราดหน้า
กินอะไรดีครับ ไม่รู้
ไม่รู้อีกเหรอ ติมรสอะไรอ่ะ
คืออะไรอะ
ไอติมครับ
อันนี้เป็นไอติม สีเหลือง
วานิลา วานิลา
ราคาเป็นยังไง
ราคาเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่นะ ห้าบาท เท่าไหร่นะ สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาท เออ กับพ่อกินอยู่เห็นบาทกัน ถือก็มะเขือเทศฉันถูกไหม บ่แพงสมะเขือเทศฉันแพ็คหนึ่ง <laughs> เมื่อวานนี้ ไม่เคยกินอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ยังไปเฮ็ดโลดไม่กลัวก็แซ่บ ย่ำ อันมันง่ายๆขนาด ที่ให้แน่กลัวอยู่
ว่า เป็นยังไงครับรสชาติ โอ้หมดแล้ว ยัง แน่ พอพอแหลกได้ครับ
ก็เราก็ได้สั่งข้าวแล้วมันก็เสร็จแล้วด้วย เอาดีๆนะมันก็ใช้เงินเยอะอยู่โรงแรมก็โหคืนละสองหมื่น ทุกคนคิดว่าไงครับ แล้วก็โรงพยาบาล ต้องมีเงินห้าล้านในบัญชีถึงจะเข้าได้ อันนี้ผมก็จะได้กลับโรงแรม แต่ว่าก็แวะซื้ออะไร สักอย่างว่างอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ อยู่ที่ ซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ไปเดินกันต่อ ก็มีร้านอะไรให้ชม แต่เอาดีๆก็ อยู่บ้านนอกดีกว่า ค่าใช้จ่ายมันเยอะอยู่แบบเนี้ย ครับก็เป็นโซน ขนมครับไปดูของกันเถอะ มีช็อกโกแลตแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาแพงอยู่นะครับ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ นี่ก็เป็นไม่รู้อะไรน้ำเหรอมั้ง อันนี้น้ำส้มเปล่า น้ำส้มอันนี้ก็น้ำส้มอันนี้มะม่วง นี่เป็นเยลลี่นะครับเยลลี่แต่เราไม่กินนะครับเราไม่กิน เราได้ซื้อสาหร่ายคลุกข้าวไป นี่ก็เป็นน้ำอะไรต่างๆอุ้ยน้ำอะไรเนี่ย โอ้ นี่ก็เป็นพวก เอออะไรเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรไม่รู้อะ เราได้เราได้ซื้อไปแล้วนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับที่เราซื้อไป
มีไหมถั่วฝักอ้าห่อละสิบบาท วันนี้เรามา ช้อปปิ้ง อาหาร ทำเหรอ อันนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ที่พักของเรานะคะ เห็นบ่คะพี่น้องคะบอกเลยว่า แพ็คหนึ่งประมาณนี้จ้า หอมหัวใหญ่สองหัวสี่สิบบาทตกหัวละเศร้า สรุปแล้วก็ได้บ้านนี้คือเก่าอันนี้จักบาทเศร้าห้ากับพอได้อยู่โอเค
ต้มยำก้อนนะ เอาธรรมดาเหรอ
ธรรมดา เอาธรรมดาดีกว่า คณะเราขณะนี้ก็ยังไม่ได้อาหาร สองทุ่ม
เราไม่เอาละ กินวานิลาบ้ามาแล้ว
อืม น่าสนใจ เออ
ไม่ต้องกินแล้ว เปลืองเงินไปเยอะเลย ถ้าเราไม่มีเงินเรามาอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกครับเราต้องมีเงินครับ
อืม
ถามว่าเงินมันมาได้ไงครับมันเข้ามาเองครับถ้าเราทำอันนู้นอันนี้ไว้ ถ้าถ้าเขามาสัมภาษณ์ผมคุณคุณมีเงินได้ไงครับอ๋อมันเข้ามาเอง แล้วคุณไม่ทำอะไรเหรออ๋อผมนอนเฉยๆก็เงินก็เข้าเลยครับ นี่นะครับผมจะซื้อเหล้าหมดนี่ไปกินให้ตับแข็งตายนะครับ
ถ้าทำแตกนี่น่าจะเป็นล้านเนาะ
ไม่ไม่ไม่กี่ไอ้นั่นน่ะ เออ เราจะกิน เราไม่ซื้อหรอกเราเงินไม่ถึง
บอกไปดีว่าทำได้แค่มอง
ทำได้แค่มองแต่ว่าเราไม่กินนะครับ ก็จะมี
มี มี
ที่จะได้กินอะไรหลายอย่างโจ โจ
ใส่ก่อน
อืม
แต่จะให้คิวอุดอู้อยู่
สั่นนะ
จิวครับใส่ก่อนครับ
ตรงนั้นทำไม
อ๋อมันกดให้ละ
อืมผิดอันว่าครับ
อุ้ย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  อืมบาดนะ เส้นค่ะเส้น ค่ะ
มันต้องนับ
โอ้ย กระปุนกระปุน เป็นจังไดมื้อนี้เฮา
คิวคิวรู้ละ ถ้าเราไม่มีกุญแจเราก็ผ่านเข้ามา
นี่ไง
ตอนแรกว่าสิไปซื้ออาหารข้างนอกเนาะ
เห็นแล้ว
วันนี้จังใดจังใดมาสองกระสอบแบบนี้อีกแล้ว
ยันยันมาเปิดดิ มามาอันนี้กินขึ้นเขียวแล้ว
เดี๋ยวไป ขอเวลาไปทำอาหารก่อนเด้อค่ะ ไปอาบน้ำทำอาหาร เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ไปแล้ว
มีบัตรหนึ่งครับ
อีกบัตรหนึ่งขึ้นแดง นะ กระมอนเนี่ยกระมอนตั้งหน้าคิวเนี่ยกระมอนเอามาตั้งหน้าคิวตั้ง
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาลวกเนื้อจ้า โอ้โอ ลวกเนื้อค่ะ แบบคลุกคลิกคลุกคลิก พี่น้องได้หยังกินน้อจ้า แบบด่วนๆ
ขอการเข้าห้องน้ำหน่อยครับ
ปิดไว้นิดนึง พี่คิว พี่แคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ไปดูวิวข้างนอกไหม
ดูวิวข้างนอกให้ดูในเมืองบรรยากาศ อาบน้ำนะครับทุกคน นี่ไฟมันหายไปไหน นี่ก็ แต่สูงมากเลยนะชั้นยี่สิบเอ็ดครับ
น่าโดดไหมครับ
ไม่น่าครับ เราอุตส่าห์ไปดูข้างล่าง เอา
เอา
อะไร โอ้โอ้สวย ระวังน้ำมันเหี่ยเด้อ
อีสันมาส่วนผมจะเป็นดินเนอร์ เห็นสูตรแม่งัวไหมคะแม่งัวพัน
เดินมาตรงนี้มัน
ดินเนอร์ดินเนอร์ก้อย
อาการเป็นไงบ้างครับ
ตัว กอก กอกเวลากอกล่ะ
Voilà.
อันนี้อันนี้ได้ดิว่าย เขาบ่ให้บ่เห็นมีแก้วว่ายเห็นมีแต่แก้วกอก สงสัยเขาเบิ่งหน้าเนาะเออ เงือดไหล เอา อืม หลายกอกล่ะ อืม ใส่สุดมาดินเนอร์งามๆเบิ่งทานางข่อยเนี่ยบัดนี้ จัดไปค่ะ ขอบคุณอาหารสำหรับวันนี้ ขอบคุณเซฟเด้ออันนี้อันนี้อันนี้ ผัดผักบุ้งผัดผักบุ้ง โอเคอร่อยมากเลยจ้า
ไม่พูดภาษาจีนเหรอ ก่อน
หวานจับเอเล่จ้า
นะครับต้องขอลาไปก่อน นี่พูดภาษาจีนพูดภาษาจีน พูดภาษาจีน หลับไปแล้วนะครับดูจากสภาพไม่น่ารอด ต้องขอลาไปก่อนคลิปนี้ เพราะเขาหลับไปแล้วเขาเมา เขากินน้ำปะนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย